จ้าเอ๋สวัสดีครับ หลังจากเราห่างหายไม่ได้มาเดินเล่นที่ Hero Gadget ชั้น 4 Central World นานนะครับ วันนี้ก็เผอิญมาซื้อ lens นี้อวดเดี๋ยวเราซื้อ lens ใหม่มานะฮะที่เราถ่ายอย่างนี้เป็น lens 11 มิลลิเมตร f 1.8 Sony E mount นะครับ APS-C แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นก็คือว่า วันนี้เลยดีกว่า
ณวันที่
จะเปิดตัวนะ iPhone 14 ที่หน้าตาก็คงเหมือนเดิมนะฮะแล้วอัพสเปคขึ้นเล็กน้อยแล้วก็จะต้องมีการ present ว่ามันเร็วกว่าเดิมในกี่เท่า แต่อันนั้นไม่เป็นไรครับ ช่องอื่นทำเยอะแล้ว ช่องนี้เรามาช้อปปิ้งเหมือนเคยครับ กับเคสและกันรอยต่างๆนะครับ จากเยอะ อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่ดำคนเดิมอีกแล้ว
เหมือนเดิมครับผม
นี่มาเร็วมากวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่8วันที่7อ่ะวันนี้วันที่7มาถ่ายแล้ว มีอะไรบ้าง
ณตอนนี้มีฟิล์มเข้ามาเป็นบางยี่ห้อครับผมก็จะเป็นพวกแบรนด์ดัง
แบรนด์ดังซีลอต
ซีลัก
สรุปแล้วนะครับ วันนี้เราณวันที่8นะครับที่ยังไม่เปิดตัว แต่สินค้านะครับที่ Hero Gadget มาแล้ว มาหลายตัวด้วยกันนะครับ ผมจะพูดมากหน่อยเพราะว่าผมเสียงดัง พี่ดำแกจะเสียงสุขุมนุ่มลึกนะฮะกลัวเพื่อนๆฟังไม่ได้ยิน หลักๆที่ผมชอบใช้แบรนด์โปรดของผมคือ
โฮโก้
โฮโก้ โฮโก้มาแล้วจ้า
ถูกและดีมีที่นี่
มีกี่สีพี่
มีสองสีครับผมมีสีใสกับสีขาวแต่จริงๆหลักๆมีสามสี
ใส เมื่อก่อนมีใสมี smoke แล้วก็ดำทึบ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้มาแค่ใสกับ smoke แกะใสได้ไหมครับ
ได้
เดี๋ยวเราเอา 13 Pro ที่ว่ายัดลงไหม
ก็ต้องเอาตรงนี้โตโก้
เอานี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆว่ามันตรงไม่ตรง แบบเร็วๆนะวันนี้นี่โฮโก้เนี่ยต้องบอกว่าหลายคนก็ทักมาเวลาเราลงคลิปเกี่ยวกับโฮโก้โอ้ยเนี่ยสั่ง Shopee 80 บาทเอง50ผมก็เจอแล้วโถคุณ80 บาทจะมาขิงผม แต่นะเราคงไม่ต้องอธิบายเยอะเย้เขาเดิมเป๊ะเลยเหรอวะ
อืม
13 Pro นะครับใส่เคส 14 Pro ได้ไออะ
ได้ซูมอีกนิดนิดนิดนะ
นิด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 
นิดนิดยังเหลือบหลวมนิดนิด
ช่องนี้นิดนึง ผมว่าเครื่องเท่าเดิมนะ แล้วก็ช่องนี่เรา lens ใหม่เราซูมใกล้มากช่องนี้ครับ ช่องเปิด Silent Mode เนาะมันจะนิดนึง
ปุ่ม volume ปุ่ม power
ปุ่ม volume ปรับเพิ่มลดเสียงนะคะแล้วก็ปุ่มตัวปรับปิดเสียงเลื่อนลงมาประมาณสัก
นิดหนึ่งมิล
มิลนิดมิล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 ครึ่งประมาณนั้นอ่ะ
นิดนิด
ส่วนช่องกล้องดูจากทรงแล้วเนี่ยน่าจะตัวมันน่าจะยกหลังมากขึ้น
วางฟิล์ม ใช่
นะฮะนี่เรานั่งวิเคราะห์เพราะว่าตอนนี้ที่เรามาถ่ายเนี่ยไม่ยังไม่ออกแต่เอาว่าโดยรวมนั้นเหมือนเดิมโฮโก้เท่าไหร่พี่
ยกสูงขึ้นนิด ไม่เห็น 290 บาท
แท้ feeling ไม่เหมือนผมเคยเห็นคนเขาไป อะไรนะ เช็คกระเป๋าแท้ไม่แท้เนี่ย ไม่อย่างนี้
ความรู้สึกเดียวกัน
โอ้ยนั่นขำ
ความรู้สึกเดียวกัน
จริง จริงกระเป๋า Hermès แท้ไม่แท้ดม เดี๋ยวเราดูคลิปนี้ถ้ารองเท้าหลุยแท้เทียม
ดม
ออกวันอังคารไหนไม่รู้ใครออกก่อนกันน่ะ ตัดเสร็จแล้ว
อ่า
รองเท้าหลุยส์วิตตองแท้กับเทียมดูอย่างไรนะครับกับติดตามพี่อาร์ตได้290แท้แน่นอนที่ตรงนี้ผมว่าหนา หนากว่าปีที่แล้วเนาะตัวเนื้อหนาขึ้น
อืมใช่ ใช่
นะครับข้ามเดี๋ยวคนหาว่าเราน้ำลายเยอะ ตัวที่ 2ที่มีเคสก็คือ
เคส ล็อก
ร็อกครับร็อกเนี่ยเป็นใสเหมือนกัน ข้างนิ่มหลังแข็งนะครับหนากว่าโฮโก้เล็กน้อยปกป้องการกระแทกมากกว่าที่ตัวมุมจะมี air cushion นะครับการกระแทกทั้ง4มุม สวยมากๆนะครับ lens สวยมากๆเอ้ยไม่ใช่เคสสวยมากๆครับ ร็อกเท่าไหร่ครับพี่ร็อก
490 บาท
490 บาทก็แพงกว่าโฮโก้200
ครับ
โอเคตอนนี้มากี่ไซส์
มาสองไซส์
2ไซส์
สามนะ14 Pro 4 Pro Max แล้วก็14เฉย
14 14 Pro 14 Pro Max แต่กว่าที่คุณจะต้องการใช้คงจะมีหลายยี่ห้อแล้วนะครับแล้วก็กันรอยนะครับแน่นอนแบรนด์หลักๆมาแน่ๆแต่วันนี้ที่เห็นด้วยตาคือจะเป็น Zealot นะครับ Zealot เป็นตัวกระจก
ๆกระจก
3D ป่ะตัวนี้
ไม่ครับเป็น full frame 5x ความแข็งระดับ 5x
ไม่ 5X โอเคแล้วขอบดำป่ะ
ขอบดำ
อ่ะแกะ เมานิดนึงก่อน Zealot เนี่ยเมื่อกี้เขาตั้งชื่อว่าอะไรนะ เจ้าพ่อแพ็กเกจ
อาจจะพอไปเก็บ
เห็นกล่องครั้งแรกเพื่อนๆแม่งคิดว่าเคสอ่ะและอย่างหนักเลยอ่ะนี่อะไรครับ
ฟิล์ม
ฟิล์มกันรอย7แผ่น
แผ่นเดียว
แผ่นเดียว <laughs> หนึ่งชิ้นก่อน sleeve เปิดกล่องมาเจออีกหนึ่งกล่อง
ชิ้นครับ สองชิ้น
และอีกหนึ่งกล่องเปิดมามีกล่องไหม
หนึ่งชิ้น มีอีกห่อ
อ๋อมีห่อหนึ่งนะครับเป็นกันรอยพี่ดำแกะแล้วนึกถึงสมัยเรียนหนังสือที่ห่อของขวัญแกล้งเพื่อนป่ะ
ห่อจริงเลย ใช่ครับ
ไอ้5-6 ชั้นแล้วแกะมาไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> โอเคหยอกๆนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็น Zealot ซึ่ง Zealot เนี่ยถ้าเกิดใครอยู่ในวงการมือถือมานานก็จะรู้ว่าทน
ทน
ถึกและลื่น
ลื่นรอยนิ้วมือความคมชัด
ใช่เพราะตอนที่เรารีวิวพวกซัมซุงที่สแกนนิ้วมือหน้าจอก็จะเทียบ Zealot กับตัว
เมอร์เน็ต
Mernet เนี่ยตัวนี้ก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่บอกเลยว่าทางร้านเขาก็เชียร์ใช้ได้เท่าไหร่พี่
1,690
1,690 บาททุกไซส์เลยไหมฮะ
ทุกไซส์ครับแต่ว่าราคาเดียวแต่ว่าจะมีเรื่องของการรับประกันรองรับหน้าร้านด้วยประกัน1
ราคาเดียว ประกันยังไงพี่
ปี เปลี่ยนหน้าร้านเป็น option เดิมที่ลูกค้า
ซื้อร้านไหนแตกแล้วกลับมาเปลี่ยนร้านนั้นใช่ไหมพี่ดำ
ครับไม่ต้องเสียเวลาลงทะเบียน แต่ถ้ามาร้านเรานี่
มาร้านเหล้า
มาร้านเรา
เอามาร้านเรา
แจ้ง3 วันได้ของเลย
บาร์เรา ไปบาร์เรา
มาเรา
ศรีนครินทร์ป่ะไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> โอเค 1,690 ตอนนี้มียี่ห้อเดียว
1,690 ตอนนี้มียี่ห้อเดียว
แต่แบรนด์หลักๆอย่างเครื่องไฮชิลโฟกัสอะไรพวกนี้ก็มาหมดกอริลล่าก็น่าจะมา
เดี๋ยวตามมา ตามมา
น่าจะครบแหละเพราะว่าของ iPhone เนี่ยทุกยี่ห้อทำหมดก็ราคากับการรับประกันก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วหรือไม่นะเพื่อนๆ แล้วก็ที่มาแล้วก็น่าตื่นเต้นมากๆก็คือตัว
ต่อมา
lens ไม่ใช่ตัวกันรอย lens กล้อง
ก็
ซึ่งมันจะเผยให้เห็นดูตื่นเต้นนะเพราะมันยังไม่ได้เปิดตัว
ใช่
แต่เพื่อนๆดูคงไม่ขำแล้วแหละเพราะว่า เห็นครบหมดแล้ว รูปชัดด้วย แต่ว่าตอนนี้เรากำลังตื่นเต้นว่า ตัวกันรอย lens กล้องนั้นจะมาเป็นสีครับ มาเป็นสีเลย ตัวนี้จะเป็นสีม่วงสีใหม่ของ iPhone 14 แล้วก็สีทองที่เป็นเฉดน่าจะไม่เหมือนเดิมคือมันจะอ่อนหน่อย
ใช่
ผมว่ามันอมชมพูเล็กๆ คือทองบางๆ ทองประมาณสักเหมือนสร้อยอิตาลีซอง
รถ
14K ประมาณนั้นน่ะ จะจางๆจืดๆนิดนึงเหมือนที่ของที่ฝรั่งเขาพวกชอบใส่กัน
ลอง luxury หน่อยมีระดับ
แล้วก็จะเป็นกันรอยที่ เป็นประมาณนี้ครับ เป็นชิ้นชิ้นชิ้นนะครับ แปะครอบทับเหมือนที่เคยผ่านๆมาเนาะ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ย ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วแปะลงไปมันจะเกิด flare
เกิดแรเกิดเรื่อง
บางยี่ห้อก็ไม่เกิดแหละ แต่ว่าบางส่วนมากจะเกิด flare นะฮะ
บางเคส
บางเคสแล้วก็ตัวส่วนมากแล้วจะบางไมโครโฟนแล้วไมโครโฟนชอบฝังที่ตรงระหว่าง lens
เป็น
อันนี้เท่าไหร่ครับพี่ดำ
690 บาท ตัวนี้จะเป็นตัวไทเทเนียมอลลอย
690บาท ฮะ อ๋อไอตรงขอบที่เป็นไทเทเนียม
ใช่ครับผม
ตลาดเป็นอลูมิเนียม
เป็นอลูมิเนียมครับส่วนใหญ่
นี่ไทเทเนียม
อันนี้ไทเทเนียม
เบากว่าแข็งแรงกว่าแล้วก็ดูไฮโซมากกว่า
ใช่ ใช่
ตอนนี้มีกี่สีครับพี่
ตอนนี้จะได้มาสองสีก็คือสีหลักๆที่เขาประเมินว่า
สีม่วงใหม่กับสีทองใหม่ที่ประเมินว่าคนจะต้องการเยอะ
ทองใช่ ตัวท็อป
ตัวท็อป แต่สีอื่นๆก็จะมาแน่นอน
มาแน่นอนและอีกรุ่นหนึ่งของซีลอตก็จะเป็น sapphire ปีนี้เราก็เข้ามา
เป็นยังไงอ่ะ
เป็นวัสดุ
เอากระจก sapphire เลยเหมือนกระจกนาฬิกา
หน้าจอแข็งกว่าคอนิ่งเลย เพชร แข็งแรงมากขึ้น
แล้วก็เมื่อกี้หลังไมค์มีคุยกันว่าปีนี้มีแบรนด์ใหม่มีเรียกว่านะ partner ใหม่
partner ใหม่ของ
เชิญ
partner ใหม่ของทางร้าน
เดี๋ยวหมุนกล้องให้เลยอ่ะเชิญเหลาเลยครับ
ปีนี้เรามี partner ใหม่ของเรื่องของเคส ชื่อว่า Butter Case แต่ว่าณตอนนี้ยังไม่มีตัวอย่างเรามีออเดอร์ไว้หมดแล้วถ้าใครสนใจมาทางร้านได้เลยนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายระดมความคิดของแต่ละบุคคลในการ สรรหาวัสดุที่มีการกันกระแทกตั้งแต่ระดับน้อยไปถึงระดับมาก
ก็เรียกว่าจะมีหลาย ๆ แบบ
ใช่ครับ
หลายหน้าตาแล้วแต่เรียกว่าอะไรดีไซเนอร์หรือ creator
ใช่นะตอนนี้เรายังอุบไว้
อุ่มไว้ก่อน
แหมเพราะไม่มีของ
<laughs> แล้วมันจะมีไหม
<laughs> มี
ราคามาอย่าง
ราคา rate ประมาณ
ไอเดียคร่าวๆ
พันนิดๆพันนิดๆใช่
พันนิดๆก็พันนิดๆก็ต้องเรียกว่าวัสดุดีนิดนึง น่าสนใจมากครับเพื่อนๆแล้วจะมาประมาณเมื่อไหร่พี่ดำจะได้มาถ่ายคลิปถูก หลังไมค์บอกมาไม่ใช่หลังไมค์นะอยู่เขายืนอยู่หลังไมค์
น่าจะช่วงกลางเดือน
กันยา
เพราะบ้านเราปล่อย 16 17 18
16 17 18 เดือน
เดือนนี้
กันยาคาดการไว้ใช่ไหมครับ ส่วนผมเนี่ยถ้าไม่พลาดอ่ะจะไม่อยู่เมืองไทยช่วงนั้น
นัดตัวน่าจะไม่อยู่
อดดิ
ไม่ทำพลาด
ผมเนี่ยถือเบอร์สักอยู่3เบอร์นะ ยังไม่ได้ผูกโปรอะไรทั้งสิ้นกะรอซื้อ iPhone 14 นะฮะ ไม่รู้จะได้ซื้อหรือเปล่าหรือต้องไปซื้อเมืองนอกเหมือนเดิม ก็วันนี้ประมาณนี้ครับเรามาอัปเดตยังไม่มีมีอ่ะมีอย่าง
ก็ยังฝากไว้นิดนึงครับผมลูกค้าคนไหนครับที่มาจากช่องพี่อาร์ตทางร้านเหมือนเดิมครับผมลดพิเศษให้
โอเค
หน้าร้านเช่นเคย
ขอบคุณมากครับดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะใช้บริการของ
ขอบคุณเช่นกัน
Hino Gadget นะครับชั้น 4 เซ็นทรัลเวิลด์ตรง
หน้าธนาคาร
หน้าธนาคาร UOB นะครับแวะมาหาพี่ดำหรือหาน้องๆพี่ๆท่านอื่นที่ร้านได้บริการดีทุกคนครับถ้าคิวเยอะก็อาจจะรอนิดหน่อยนะครับแป๊บเดียวไม่นานนะครับแล้วก็แจ้งได้เลยว่าเป็น FC พี่อาร์ต ก็ขอบคุณพี่ดำล่วงหน้าครับที่ดูแล FC ผมเป็นอย่างดีตลอดมาครับ
เช่นกันครับผม ขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นี่เราแอบแวะมาที่ร้านเจ๊ตุ๊กนะครับโฟนบูธ
ครับ
ติดกันนะฮะ ไม่แวะไม่ได้เลยนะครับร้านประจำอีกหนึ่งร้านของเรานี่มีอะไรบ้าง กับเคส iPhone 14
ครับ
โคโค่แน่นอนนี่อะไรเนี่ย
แล้วก็การกระแทกใส่กินข้อง
คิงคอง เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้490ครับ
คิงคองนี่ ข้างนิ่มหลังแข็งปะ
ใช่ครับก๊อกนิ่มล้างแข็ง
ตัวนี้มีมาแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็มีเลนส์กล้องด้วยครับ
อ๋อนี่ใครที่ชอบข้างเนี้ยโหนกๆเนี่ย ก็คงจะต้องโดนนะครับตัวนี้สวยนะ คิงคองนี่ก็มาตรฐานนะมีทุกปีดีทุกปี อีกทีลืมเท่าไหร่นะ
490 บาทครับ
490 บาทแล้วก็ตัว กันเลนส์กล้องใช่ไหมครับ
ครับ
ขอดูครับ แล้วมันไม่ไปที่เคาน์เตอร์วะมาแล้ว กลับ <laughs> เราไปมุดอยู่หลังร้านเขาจะเฉยเลย
เลนส์กล้องนะครับ
อ๋อนี่เป็นแผ่นใหญ่
อันใหญ่เลยครับ
มันจะมี flare ไหมอ่ะ เวลาถ่ายรูปใช้แฟลชมันจะมี flare ไหม
แล้วก็มีลายเพชรด้วย
เดี๋ยวก่อนเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้250 บาทครับ
250 บาทนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ตัวนี้เป็นกันรอยเลนส์กล้องขอบเพชรโห
ถอดเพชร
มีอะไรนะสีทองกับสีเงินนะครับฝังเพชร2เลน3เลนราคาเท่าไหร่จ๊ะ
300 บาทครับ
เท่ากัน
เท่ากันครับ
เลนน้อยกว่าไม่ถูกเหรอ
290ก็ได้ครับ
<laughs> คนสัมภาษณ์ไปต่อให้เป็นเลยเอาใหม่3เลนเท่าไหร่
300แล้วก็290ครับ
10 บาทโอ้ยโกรธ
10 บาท
แล้วก็เดี๋ยวมีอีกร้านหนึ่งที่เราควรจะต้องมาทุกครั้งที่มาเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็คงไม่พ้นอะไรนะ ออโต้บอกนะฮะโอ้ยโฟนบูธเจ๊ตุ๊กของเรานี่เอง ฮัลโหล มายัง
ยังค่ะพี่สวัสดีค่ะ
มาเมื่อไหร่
ยังไม่ทราบเลยพี่ตุ๊กบอกประมาณเดือนหน้าค่ะพี่
เดี๋ยวเช็คกับเจ๊ตุ๊กก่อนเดี๋ยวของมาเดี๋ยวเราแวะ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะวันนี้ รุ่นอื่นๆ Samsung S22 ไอ้4ตรงไหนนี้4 4อ๋อตัว4ไม่เข้าเลยใช่ไหมแต่ Samsung S22 Ultra แล้วก็ iPhone รุ่นต่างๆนะครับมาดูได้แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้บอกเลยเด็ดมาก ไม่เคยรีวิวนะแต่ว่าซื้อใช้เองเนี่ยสุดยอด ทนแล้วก็เก็บความเย็นได้นานมากๆ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับกับเคสแล้วก็กันรอยต่างๆที่เราพามาดูที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับที่อื่นห้างอื่นแหล่งอื่นอาจจะมีหลายๆอย่างนะครับใครรู้ใครเห็นอะไรน่าสนใจก็คอมเมนต์ชี้เป้าก็ได้ครับผมเป็นเพียงสื่อกลาง มาเล่าให้ฟังเฉยๆครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดี บาย